ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ DEWALT นะครับ และนี่มากับเครื่องที่100ปีจะมีสักหนึ่งครั้งนะครับ เวอร์ไหมนี่คือสว่านฉลองครบรอบ 100 ปีของ DEWALT นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ DCD 100 M1T นะครับ อันนี้อ่านตามนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวครบรอบ100 ปีนะครับ ก็จะมีความพิเศษในเรื่องของการออกแบบสีสันนิดหน่อยมาดูสเปคละกัน สเปคเขาบอกว่า 420 UWO นะครับUWO ก็คือ Unit Watt Out นะครับ เหมือนกำลังไฟ ตัวนี้มี 3 โหมดนะครับ มีโหมดไข โหมดเจาะ โหมดกระแทก ใส่ดอกได้ตั้งแต่ 1.5 มิลถึง 13 มิล แรงบิดอยู่ที่ 68 นิวตันเมตร มีความเร็ว 2 ระดับก็คือ 0 ถึง 450 RPM แล้วก็ 0 ถึง 1,650 RPM นะครับ ส่วนการกระแทกก็ 2 ระดับตามเบอร์นะ 0 ถึง 7,650 BPM แล้วก็ 0 ถึง 28,050 BPM นะครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 1.15 กิโลนะครับ มีไฟ LED ให้นะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีตัวเครื่อง ตัวแท่นชาร์จ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ นี่กล่องมาแบบนี้เลย แกะเลย ครบรอบ100 ปีนะ มาเราอยู่มา100 ปีแล้วเหรอ เปิดมานะครับ คู่มือเล่มหนาตึบเลยเนี่ย DCD 100 นะครับ ตัวแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จเป็น DCB 1104 นะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จเร็วนะ ตัวนี้ออกที่ 4 แอมป์แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ นี่ เฟบ เฟบ เป็นไงสี เท่ไหมครับ คือตัวนี้ดุมากนะ สีดุมาก มาแนวสีแบบสีเข้มนะครับ สีดำสีเทาอะไรประมาณนี้นะครับ ตัว grip เองเนี่ยก็ไม่ค่อยดำนะ มันจะออกแบบเกือบจะดำนะครับ ก็คือมันเหมือนมันจะไล่โทนมา แต่ส่วนนี้จะดำนะ แล้วก็หัวจับเป็นพลาสติกนะ อย่างที่ผมเคยบอกว่าผมชอบหัวจับพลาสติกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยชอบหัวจับที่เป็นเหล็กอะไรเงี้ยดูแข็งแรงนะครับ จริงไม่เกี่ยวเลยนะ มันคนละส่วนกับความแข็งแรงเลยนะ เป็นหัวจับพลาสติกเนี่ยผมชอบ ดูดีไซน์นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ตูดสั้นมากตูดเสมอกับตัวฐานแบตเลยนะครับเนี่ยเสมอกันเลย แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า 18 โวลต์ XR brushless ตรงนี้เป็นปั๊มนะครับคำว่า DEWALT นะครับส่วนตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ ตรงนี้มีสัญลักษณ์ค้อนนะครับ ก็คือโหมดกระแทกนะมีรูระบายอากาศตรงนี้นะครับ ด้านหลังเขียนว่ามอเตอร์ brushless นะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ นี่มาปรับเบอร์นะครับ ปรับเกียร์ไว้ง่ายนะครับ เกียร์1เกียร์2เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีเซาะร่องข้างในเลยนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยนะ ปกติแล้ว DEWALT เนี่ยสัญลักษณ์เขาก็คือสีเหลืองถูกไหมครับ ตัวเครื่องเขาเป็นสีเหลืองหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่อง DEWALT สีเหลืองทุกเครื่องนะครับโลโก้ยังเป็นสีดำหมดเลย แต่ตัวนี้คือตัวที่ตัวเครื่องเนี่ยไม่ใช่สีเหลืองแล้วนะครับเขาก็เลยเอาโลโก้ดั้งเดิมนะคือสีเหลืองนะครับ แล้วตุ่นๆอย่างเงี้ยสวยดีนะสวยดีแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันพิเศษหน่อยนะครับตัวนี้จะมีวงแหวนปรับแค่ตัวเดียว ก็คือวงแหวนในการปรับ torque นะครับ แล้วก็ปรับโหมดเจาะแบบต่างๆนะครับ ไว้หมดเลย เราจะเลื่อนจาก torque นะครับที่เป็น1นะครับไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยตัวนี้ torque สูงสุดอยู่ที่ 15 เสร็จแล้วถึงจะเข้าไปที่โหมดอื่นนะครับ ก็คือโหมดเจาะอันนี้นี่เข้ามาที่โหมดเจาะ แล้วก็โหมดกระแทก แบบนี้ นะครับ ไม่สามารถวนมาหา1ได้นะครับ ต้องย้อนกลับไป นี่คือโหมดของเขานะครับ ไม่ใช่มีวงแหวนแยก ตัวไฟ LED อยู่ด้านล่างตรงนี้ โอ้เสียง นี่เบอร์1นะครับ เบอร์2ใช้ได้นะครับเสียงไม่ดังด้วยนะความที่มันเป็นยางเนี่ยมันลงมาถึงนี่เลยนะครับถึงฐานตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นยางหมดเลยนะเนี่ยมีตรงนี้แค่ตรงปิดไฟตรงนี้ที่เป็นตัวพลาสติกนะครับแต่ตรงฐานนี่ยางหมดเลยเนี่ย เฮ้ยผมชอบ grip ตัวนี้มากเลยทั้งที่เราก็จับบ่อยนะของ DEWALT นะครับแต่ตัวนี้รู้สึกหนึบรู้สึกแบบเข้ามือพอดีมือมากเลยนะครับแต่ที่ผมไม่ชอบเลยนะครับก็คือแบตที่แถมมาเนี่ยมันธรรมดามากเลยนะครับเสียดายตรงนี้แหละตัวเครื่องเนี่ยมันขัดไปนิดนึงถ้าไหนๆทำเครื่องพิเศษแล้วอยากได้แบตพิเศษนิดนึงนะครับเพราะเปลี่ยนแค่สติกเกอร์เองเนี่ยนะทำเป็นสีเทาก็ได้นะครับแล้วก็โลโก้เหลืองเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็จะเท่ไปเลยนะครับแต่ตัวนี้กลายเป็นแบตเป็นสีดำเห็นไหมครับเป็นสีดำหมดนะถ้าเป็นปกติก็จะเป็นอย่างนี้ ดำเหลือง โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหน้าตาป่ะเดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากโหมดไขนะครับเรามาดู character ของเจ้าสว่านตัวนี้นะครับว่าเขาปรับ torque ได้15ระดับเนี่ยนะครับโหมดไขเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับปรับไปที่เบอร์1เลยนะครับสกรูเกลียวปล่อยนะครับขนาด3นิ้ว นี่เบอร์1แทบไม่ไปเลยนะครับอันนี้ดีนะเพราะว่ามีอันนี้มันเป็นตะปูขนาดใหญ่นะครับผมปรับไปสักเบอร์3นะดูนะครับว่าเขาทำละเอียดไหมนะครับ ได้ประมาณครึ่งตัวเห็นไหมครับว่าเขาทำละเอียดขึ้นนะครับเบอร์5เบอร์5นี่ก็ยังไม่จมดีนะอยู่ถือต้นๆนะครับ ผมปรับไปสักเบอร์7นะครับ เบอร์7ก็ลงได้สบายๆตะปูขนาด3นิ้วเนี่ยนะครับใช้ประมาณสักเบอร์6เบอร์7เนี่ยกำลังดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตะปูที่ตัวเล็กกว่านั้นก็ใช้น้อยกว่านั้นได้นะครับอย่างเบอร์1เห็นไหมครับแทบไม่ลงเลยนะครับเพราะว่ามันใช้กับสกรูขนาดเล็กนะการไขแบบเบาๆแบบเบามากๆนะครับทีนี้มาดูที่ตัวต่อไปนะครับก็คือตัวนี้ความหนาของสกรูตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ8มิลลองดูซิว่าจะเจาะได้ไหมนะครับใช้กับที่เป็นลูกบล็อกนะครับเบอร์13นะตัวนี้ผมปรับ torque ไปสูงสุดเลยนะครับก็คือ15นะเพราะยังไงตัวนี้ต้องใช้แรงบิดสูงอยู่แล้วนะครับดูซิว่าที่แรงบิดสูงสุดนะอยู่ที่68นิวตันเมตรนะครับลงไหมนะครับ1 2 3เห็นไหมครับลงได้สบาย เอาออกนะครับ สกรูขนาดใหญ่ที่68นิวตันเมตรก็ไขออกไขเข้าสบาย ทดสอบเจาะไม้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับจาก torque ที่เป็น15นะครับปรับไปที่โหมดเจาะก็คือหมุนต่อไปนะครับเป็นโหมดเจาะแล้วผมจะลองที่เบอร์2ก่อนนะครับความเร็วแต่จะแรงบิดน้อยเน้นที่ความเร็วดูซิว่าเบอร์2จะเอาลงไหมนะครับอันนี้ไม่สนนะครับหนาประมาณเกือบ2นิ้วนะ อุ้ย เร็วมาก อันนี้ผมอยากให้คุณดูอย่างนี้ที่ผม test ตัวนี้นะครับกับไม้เดิมๆนะครับแล้วก็กับสว่านทุกตัวที่ผม test เนี่ยนะครับผมอยากให้เห็นแบบนี้แหละว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงถ้าเคยดูคลิปต่างๆมาจะรู้ได้เลยว่าตัวนี้เร็วโคตรและที่สำคัญคือเบอร์2นะครับไม่ใช่เบอร์1นะนี่คือเบอร์2นะครับสว่านหลายๆตัวเบอร์2ไม่สามารถเจาะแบบนี้ได้นะครับต้องปรับเป็นเบอร์1แต่ตัวนี้คือเบอร์2นี่เร็วแบบเร็วเวอร์นะครับลองอีกที เนี่ยดูดิเบอร์2ก็แรงนะครับไม่ใช่ไม่แรงนะเร็วด้วยแรงด้วยนะครับไม่ต้องลองแล้วเบอร์1นะครับได้แน่นอน <coughs> โอเคนี่เหล็กขนาด6มิลใช้กระดอกเจาะเหล็กนะครับขนาด8มิลแล้วก็ปรับตรงนี้ไปที่เบอร์2ผมจะลองเจาะโดยใช้น้ำหนักตัวกดลงไปด้วยนะครับดูที่ว่าที่เบอร์2เนี่ยมันจะอืดไหมนะครับไปนะครับ1 2 3โอ้ยสบายเลยดูควันเนี่ย ทะลุแล้ว ทะลุแล้วเร็วมากเพราะน้ำหนักตัวผมมันเยอะ กดลงไปนี่คือแป๊บเดียวเห็นไหมครับแป๊บเดียวจริงๆนะ8มิลนะครับดอก8มิลแล้วก็ไม่ได้เจาะนำไม่ได้อะไรเลยนะครับเห็นได้เลยนะครับความแตกต่างระหว่างตัวอื่นๆที่ผมเคยรีวิวกับตัวนี้นะครับตัวนี้ทำให้ผมนึกถึงตัว805มากเลย เจาะปูนนะครับปูนตัวเดิมนะหนาเติบนะครับไม่มีอิฐนะครับมีแค่ปูนหินแล้วก็ทรายเท่านั้นลองดูนะจากโหมดเจาะนะครับปรับหมุนต่อไปเป็นโหมดกระแทก ปึ๊บแค่นี้เองแล้วก็เบอร์2เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ดอกเจาะปูนนะครับขนาด8มิลนะตัวนี้ของเออร์วินนะครับดอกของเออร์วินนะเจาะดีมากนะครับผมลองนั่งก่อนนะ <laughs> test ก่อนว่าถ้าเราไม่ได้ลงน้ำหนักตัวมากนะแค่นั่งเจาะดูซิว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับความหนาอย่างนี้แล้วก็ไม่มีอิฐด้วยนะครับอ่ะเอาริมๆแล้วกัน1 2 3เรียบร้อยนั่งเจาะนี่ยังไม่ลงน้ำหนักตัวทั้งหมดนะครับสบาย เดี๋ยวลองยืนเจาะดิ ผมจะลองกดน้ำหนักตัวเลยดูซิว่าดอกจะหลุดไหมนะครับถ้าเป็นบางเครื่องนะครับเวลาเรากดน้ำหนักตัวลงไปเยอะๆเนี่ยนะครับดอกเนี่ยจะฝืดมากคือมันจะฝืดกับตัวปูนมากนะครับทำให้ตัวเนี้ยมันคลายนะครับผมจะลองดูนะครับว่ามันจะคลายไหมนะครับแต่ผมว่าไม่อะเอาเลยครับยืนเจาะนะ สบายเลยดอกยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีคลายนะครับโคตรดีครับสมชื่อ DEWALT 100 ปีด้วยครับไม่ทำให้ผิดหวังนะไปสรุปกันครับ โอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับที่ผมพูดว่าเอ๊ะเหมือน 805เนี่ยเดี๋ยวผมเอา 805 ให้ดู นะครับนี่คือ 805 นะครับสภาพใช้งานหนัก <laughs> นะครับไม่ได้ทำความสะอาดเลยครับสภาพตัวนี้คล้าย 805 มากแต่สั้นกว่าเห็นไหมสั้นกว่านะครับตัว100 ปีเนี่ยสั้นกว่าตัว 805 นะครับแต่ว่าดีไซน์เนี่ยเหมือนกันนะครับดีไซน์ภายในเห็นไหมครับรูระบายอากาศอะไรเงี้ยแม้กระทั่งตัวปุ่มปรับก็ยังเหมือนกันแต่ตัวนี้เบอร์ 2 อยู่ข้างล่างนี่เบอร์ 2 อยู่ข้างบนนะครับต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ ตัวปรับคลัสแล้วก็โหมดต่างๆเนี่ยคล้ายกันเห็นไหมครับมันจะรวมอยู่ในวงแหวนเดียวกันแบบนี้แล้วก็ 805 เป็นเหล็กนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกถ้าให้ดูกันแล้วเนี่ยผมชอบตัว100 ปีมากกว่าเพราะมันเล็กกว่าสั้นกว่าวัดน้ำหนักนะครับตัว 805 จะหนักกว่านิดหน่อยอันนี้จะเบากว่านิดนึงนะครับตัวมันสั้นด้วยแหละนะครับ feeling เดียวกันเลยนะครับแต่พวกสเปคต่างๆความลงความเร็วอาจจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ feeling ในการใช้งานเนี่ยเหมือนตัว 805 มาก เหมือนเดจาวูอ่ะใช้แล้วรู้สึกได้เลยว่ามันคล้ายๆกันนะถ้าเกิดคุณเคยใช้ 805 หรือคุณเคยดูรีวิวตัว 805 มานะครับตัวนี้ไม่ต่างกันเลยนะครับเจาะดีเจาะเร็วแล้วก็แรงไม่ตกนะครับไม่ว่าจะคุณจะเจาะเหล็กเจาะปูนนะครับที่เบอร์ 2 นี่คือน่าทึ่งมากนะครับเพราะว่าหลายตัวนะหลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตามนะครับเบอร์ 2 เนี่ยจะได้แค่ความเร็วนะครับจะไม่ได้เรื่องของแรงบิดหรือการทนต่อแรงกดของตัวน้ำหนักตัวเรานะครับแต่ตัวนี้คือเหลือๆเลยนะครับสบายเจาะปูนดอกไม่มีคลายนะผมกดน้ำหนักเต็มตัวเลยเนี่ยนะครับดอกไม่มีคลายนะแล้วก็เจาะเหล็กจะเห็นว่าเร็วมากอย่างเงี้ยชอบมากโดยรวมนะครับใครอยากได้นะสว่านที่มีความ unique นะครับมีลักษณะเฉพาะตัวโลโก้เหลืองมาติดอยู่บนเครื่องแล้วนะครับอันนี้ก็คือหายากนิดนึงแล้วก็อย่างแบตเตอรี่เองนะครับเขาก็ทำเป็นดีไซน์แบบดีไซน์ดั้งเดิมนะอย่างโลโก้ตรง 18 โวลต์ตรงอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าใหม่ๆเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับตัวฟอนต์จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นฟอนต์เดิมนะครับคลาสสิกไว้ง่ายนะครับควรค่าแก่การซื้อมาสะสมส่วนเรื่องราคานะครับเจ้าตัวนี้ผมเห็นน้อยมากนะครับใน Shopee ใน Lazada อะไรอย่างนี้นะครับเท่าที่ผมเจอสเปคที่แกะกล่องเลยนะครับก็มีเครื่องมีแบตแล้วก็มีแท่นชาร์จแล้วก็มีกล่องอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทซึ่งถือว่าราคาสูงกว่าสว่านของตัว DEWALT รุ่นอื่นๆในลักษณะที่สเปคคล้ายๆกันเนี่ยนะครับได้ความครบรอบ100 ปีนะครับไว้ง่ายใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับลองเข้าไปหาซื้อดูแล้วกันสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเจาะดีมากดีโคตร ไปนะครับบ๊ายบาย